ນີ້ຄະນ້າເນາະ ກິໂລບໍ? ກິໂລລະ 10,000 ຜັກປອດສານພິດ. ເອົາ ແຕ່ເກົ່າຄືບໍ່ມີຕະຫຼາດຢູ່ນີ້ ເພິ່ນມາເຮັດໃໝ່ຫວາ?
ບໍ່ ມີດົນແລ້ວໃດ໋.
ມີດົນແລ້ວຫວາ? ອໍ ມີທຸກໆເຊົ້າຫວາ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ສຳພໍເຮົາມາ ອໍ ວັນເສົາກັບວັນພຸດ. ເບິ່ງ ເຮົາເຫັນຜັກແປກໆ ກະຫຼ່ຳບໍ່ນີ້ກໍດີ?
ສະຫຼັດ ສະຫຼັດ
ສະຫຼັດຫວາ?
ຫ້ອງສະຫຼັດພັນປີ
ສະຫຼັດພັນປີເນາະ.
ພວກເບົາຫວານກິນໄດ້ສະບາຍ ອັນນີ້ນະ.
ອັນນີ້ຫົວຫຍັງເອີ້ນ?
ຜັກກາດແດງ.
ຜັກກາດແດງ. ເອົ້າ ຄ້າຍໆກັບເມື່ອກີ້ເລີຍເນາະ. ເຮົາເຮັດຈັ່ງໃດກິນນີ້?
ແກງກິນ ຂົ້ວກິນ ກິນດິບ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງກັບລາບປາ. ໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ.
ມີຜັກແປກໆໃຫ້ເຮົາເບິ່ງອີກເນາະ ຢູ່ນີ້. ຜັກຫຼາຍໆເນາະ.
ປອດສານພິດນີ້ແຫຼະ.
ຜັກປອດສານພິດບໍ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ຢູ່ໃສ? ສວນຢູ່ໃສ? ໜອງດາ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ຄລິບນີ້ເຮົາມາຊົມບັນຍາກາດບໍລິເວນໄອເຕັກມໍ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໃນວັນເສົາເນາະ. ມື້ນີ້ມັນມີຕະຫຼາດນັດຢູ່ທີ່ຕໍ່ໜ້າຂອງຕຶກໄອເຕັກມໍ ວ່າທຸກໆວັນເສົາວັນພຸດເພິ່ນຈະມີຕະຫຼາດນັດ. ສັງເກດລົດຈອດເຕັມໝົດເລີຍເນາະ ຢູ່ໃນບໍລິເວນທີ່ເຂົາເຈົ້າໃສ່ເຕັນນັ້ນເນາະ ແມ່ນເພິ່ນຂາຍຜັກເນາະ ຂາຍຜັກ ຂາຍຊີ້ນ ຂາຍປາ ເຕັມໄປເບິດເລີຍ. ດຽວເຮົາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນເນາະ. ໄປ. ສັງເກດວ່າລົດຫຼາຍຂະໜາດ ປົກກະຕິເດີ່ນແຖວນີ້ແມ່ນວ່າງເນາະ ບໍ່ມີລົດຈອດເລີຍ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ລົດຈອດເຕັມເລີຍ. ໂອ້ ເປັນຕະຫຼາດສົດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຕະຫຼາດສົດໄອເຕັກເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຜັກປອດສານພິດເນາະ ສະຫຼັດ ທາງຊ້າຍກໍມີເນາະ ເປັນຜັກປອດສານພິດ. ໂອ້ ຕະຫຼາດສົດເນາະ ຂາຍຜັກ ຕາມທີ່ເຮົາເຫັນມີແຕ່ຜັກເນາະ ຜັກຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ດຽວເຮົາໄປເລາະເບິ່ງໃຫ້ມັນທົ່ວເນາະ. ໂອ້ ເປັນຕາສະອອນເດີ ຜັກຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ. ງາມໆ ຜັກສະຫຼັດນີ້ ຂາຍຈັ່ງໃດຜັກສະຫຼັດ? ໂອ້ ຄະນ້າກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ຫອມບົວ ໄທເອີ້ນວ່າຕົ້ນຫອມ. ຄົນຫຼາຍຂະໜາດ. ມີແຕ່ຜັກງາມໆ ສະເພາະຄົນມາຫຼາຍໆ.
เบิ่ง เฮาเห็นหัวนี่ หัวแปลกๆ หัวอีหยังเขาเอิ้น หัวบีทรูด เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน ฮะ เฮ็ดน้ำปั่นบ่ อ๋อ
ใส่สลัดก็ได้ ปั่นก็ได้
เออ
ได้ทุกอย่าง
นี่คะน้าเนาะ กิโลบ่ กิโลละ 10,000 ผักปลอดสารพิษ เอาแต่เก่าคือบ่มีตลาดอยู่นี่ เพิ่นมาเฮ็ดใหม่หวา
บ่ มีດົນແລ້ວໃດ
มีດົນແລ້ວหวา อ๋อ มีทุกๆเช้าหวา
ແມ່ນແລ້ວ.
สมพอเฮามา อ๋อ วันเสาร์กับวันพุธ เออ สมพอเฮามาแหละ เอ้า อยู่นี่มันคือลานแปน แต่ว่ามามื้อนี้แปลก บ่เคยมาตอนเช้าเด้ <laughs> มาถืกมื้อเนาะ
แม่นแล้ว มีทุกเสาร์
เออ ทุกๆวันเสาร์เพิ่นเปิดเนาะ ตลาด ตลาดผักสด ผักเนาะ เน้นผักอย่างเดียวเลย มีแต่ผัก
อ้าว มีแต่ผัก
แครอทน้อย
เก็บคืนก่อน
โลนึง
ฮะ รอพี่ ฮะ เออ <laughs> เอ้า คือไปอยู่รถเลย นอนถ่าอยู่รถเหรอ เห็นมะเขือเนาะ เขือ มันใหญ่ มันคัง มันเข่ากำ เจ้าเอิ้นมันเข่ากำเนาะ หัวบักใหญ่เนาะ โลเท่าใด 8,000 กีบ มีแต่ผักเนาะพี่น้อง ผักหลายหลาย ผักธรรมชาติก็มี ผักกะเดา ต้นหอม กล้วยปลอดสารพิษเนาะนี่ เพราะว่ามีผึ้งมาตอมพร้อม <laughs> ปลอดสารพิษเนาะ ถ้าว่ามีสารพิษ แมงไม้มันจะบ่มาตอม เออ เป็นตาสะออนเนาะ ผักหลายแท้หลายว่า คนก็หลายหลาย เพิ่นกางเต็นท์อย่างดีเนาะ เป็นฮ่มเงาให้คนมาจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบาย เพราะว่าตอนนี้กะประมาณ 8 โมงครึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าคนก็ยังหลายอยู่ แดดก็กำลังออก เบิ่ง เฮาเห็นผักแปลกๆ กะหล่ำบ่นี่ก็ดี
สลัด สลัด
เออ
ซิมไหม
สลัดหวะ
ห้องสลัดพันปี
สลัดพันปีเนาะ
พวกเบาหวานกินได้สบาย อันนี้นะ
เออ
เป็นยา
เบิ่งหัวนี่อีกแล้ว อันนี้หัวหยังเอิ้น
ผักกาดแดง
ผักกาดแดง เอ้า คล้ายๆ กับเมื่อกี้เลยเนาะ เอาเฮ็ดจั่งใดกินเนี่ย
แกงกิน คั่วกิน กินดิบ กินกับบักหุ่งกับลาบปลา
เออ
ได้หลายอย่างเลยเนี่ย
มีผักแปลกๆ ให้เฮาเบิ่งอีกเนาะอยู่นี่ ผักหลายๆ เนาะ
ปลอดสารพิษนี่แหละ
ผักปลอดสารพิษบ่
แม่นแล้ว
ผลิตอยู่ลาวเนาะ ปลูกอยู่ลาว
เขาบ่ปลูกเอง บ่ได้มาขายนี่นะ
โอ้หวะ ปลูกเอง อยู่ไส อยู่ไส สวนอยู่ไส หนองดา แครอทเนาะ แครอทธรรมชาตินี่ก็ดี ปลอดสารพิษ
ปลอดสารเบิด
ปลอดสารพิษเนาะ เฮาบ่ได้ใส่อิหยังหลาย บ่ใส่เคมี มันจะเป็นน้อยๆ เนาะ
แม่น
แต่ว่าปลอดสารพิษเนาะ กินเลยปลอดภัย ดีต่อสุขภาพ
ขี้เป็ดขี้ไก่
ใส่ฝุ่นคอกเอา ปุ๋ยก็บ่ใส่เนาะ
บ่
บ่ใส่เลย โอ้ นี่ มีแต่ผักปลอดสารพิษนี่เนาะ หลายขนาดพี่น้อง หลายขนาด อันนี้แม่นหมากนอยเนาะ บ่ฮู้ภาษาไทยเอิ้นหยังนี่ หมากนอย แถวนี้หมากไม้ก็มีเนาะ หมากเล่น หมากยม กล้วย มะละกอเนาะนี่ หมากฮุ่ง ภาษาลาวว่าหมากฮุ่ง ก็มีคือกัน กว้างใหญ่เนาะ ตลาดนี่กว้างใหญ่หลาย คนก็หลายขนาด นี่ไทยต้องเอิ้นว่าหัวไชเท้าบ่ ผักอิหยังอันนี้
ต้นอ่อนตะเวน
อ๋อ
เอาแต่หวานกินดิบได้เลยนะ แบบบ่ได้จ้ำ หมากเล่นคือกัน เล่นตำ พันธุ์สีม่วงดีเด้
อันนี้ผักธรรมชาติเนาะ ผักดังขม ยังบ่สุด แต่ว่าจะมีแต่ผักเนาะ ทุกบ่อนจะมีแต่ผักเบิดเลย ແຖວນີ້ເພິ່ນຈະຂາຍເຄື່ອງປະເພດນະ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ງາບໍ ງາຫວາ ຫຼືຢາ ຫຼືແກ່ນຜັກ?
ງາ
ເປັນງາ. ໄຂ່ແຜ່ນເພິ່ນເຮັດແບບສຳເລັດຮູບມາເລີຍເນາະນີ້ເນາະ ໃສ່ສົບໃສ່ຫຍັງຢ່າງດີເລີຍ. ອີຫຍັງອັນນີ້ ຊີ້ນບໍ?
ແມ່ນ.
ຊີ້ນເນາະ ຊີ້ນແຫ້ງ ປາແຫ້ງ ແພັກໃສ່ຖົງຢ່າງສວຍງາມເລີຍເນາະນີ້ເນາະ. ປາສົ້ມກໍມີ. ອັນນີ້ຮ້ານຂາຍຂະໜົມ. ອໍ ຂະໜົມແໜບໝົກໃຫຍ່ແທ້. ຄົກສາກກໍມີເນາະ ຄົກນ້ອຍສາກກໍມີ <laughs> ພ້າມີດກໍມີ. ໂອ້ ແອບເຂົ້າ ຂາຍເທົ່າໃດແອບເຂົ້ານີ້?
40,000 ກີບ.
ໂອ້ ງາມເລີຍ 40,000 ກີບ 100 ກວ່າບາດໜ້ອຍໜຶ່ງ. ປະເພດຫວດໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ ມວຍໜຶ້ງເຂົ້າກໍມີ. ໂອ້ ອັນນີ້ໝູປິ່ນເນາະ ເປັນຕາແຊບ ຂາຍໝູປິ່ນ. ອັນນີ້ນ້ຳເຜິ້ງເນາະ
ແມ່ນແຫຼະ.
ນ້ຳເຜິ້ງທຳມະຊາດ. ແຖວນີ້ຈະເປັນອາຫານການກິນເນາະ ເປັນເສັ້ນເຂົ້າປຽກກໍມີ ເຂົ້າປຸ້ນກໍມີ ຂະໜົມເນາະ ປະເພດຂະໜົມອີ່ຫຍັງຕ່າງໆມີເບິດ.
ນ້ຳຜັກໜອກ.
ອັນນີ້ຂາຍຫໍ່ເທົ່າໃດ?
ຫໍ່ 2000.
2000.
ແມ່ນ ຕຸກ 4000 ເດີ ສາມຕຸກ 10.
ເອົາສາມ. ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງເກາະ ຂະໜົມຫຍັງເກາະ?
ຂະໜົມສັງຂະຫຍາ.
ເອີ ສັງຂະຫຍາ ລືມຊື່ ຊື່ສັງຂະຫຍາເນາະ ຫໍ່ລະ 2000 ກີບ.
ໃຈ.
ອັນນີ້ຂອງກິນສຸກເນາະ ຂອງກິນສຸກ.
ອາຫານລາວ.
ເອີ ອາຫານພື້ນບ້ານ ອາຫານລາວ ມີແຈ່ວມະເຂືອ ແຈ່ວໝາກມີ ແຈ່ວ ອັນນ່າ ມຽນໝາກມີ້ກໍມີເນາະ. ລາບປາ ໝົກອີ່ຫຍັງນີ້ ໝົກອີ່ຫຍັງ? ໝົກປາບໍ?
ປາຊິວ ໝົກໄຂ່ຫີນ.
ໂອ້ ໝົກປາຊິວ ໝົກໄຂ່
ແລ້ວກໍໝົກ
ອາຫານທຳມະຊາດແທ້ໆ. ເອີ ຄັກໆ.
ອັນນີ້ລະແມ່ນເປັດເນາະ.
ເຂົ້າອັນນີ້ວ່າເຂົ້າບຳລຸງຮ່າງກາຍຫັ້ນນະ. ແບບ
ເຂົ້າຫຍັງກ່ອນນີ້? ອັນນີ້ເຂົ້າກ້ອງ.
ເມັດງາມໆ.
ກິໂລເທົ່າໃດເຂົ້າກ້ອງ? ກິໂລ 35.
ດອກໄມ້ງາມ
ໆ. ແຖວນີ້ເພິ່ນຂາຍເບ້ຍໄມ້ເນາະ ເອົາໄປປູກໄດ້ເລີຍນີ້ນະ.
เอาเบี้ยไม้ไปปลูกได้เลยเนาะ
คันจะมีรถอีตู้นี่
อันนี้เบี้ยบักม่วงอะไปปลูกนี่มันเกิดดอกเลยนี่นะ
จะได้กินมากแหละ
อืมเอาไปปลูกแล้วก็ได้กินหมากเลยนี่ต้นไม้แปลกๆเบิ่งดูหะเป็นหมากเลยโอ้โฮต้นอิหยังนี่เดี๋ยวบ่มีบ่อนถาม
โอ้งามงามงาม
เป็นหมากเลยเนาะเป็นหมากเลยเนาะ
พอมันเอาไปกินได้หรอ
กินได้ตั่ว
มหาเฮงเด้อหมากแดงๆค่ะ
ต้นมหาเฮงหวะ
แม่นแล้วมหาเฮงเอาไปเฮงเฮง
โอ้ เออ
ปีใหม่
กินได้บ่
กินบ่ได้เอาโศกเอามาน
กินบ่ได้ โอ้ขายต้นเท่าใดโอ้มหาเฮงเนาะ
อีพอ
ไอ้ตัวนี้เด้ซั้นต้นเป็นสี
โอ้ตัวนี้ว่า 80,000
เนี่ยงามๆเนี่ย ชื่อว่าจั่งใด
อันนี้มันเอิ้นสลิกาลิ้นทอง
สาลิกาลิ้นทองหวะต้นมะเกียงน้อยก็มีเนาะเป็นหมาก <laughs> น่ารักขนาดเลยน้อยๆโอ้คักหลายคักหลายตอนนี้เตยอยู่ที่บ่อนเขาเจ้าขายเบี้ยไม้ขายเบี้ยไม้เนาะเต็มไปเบิดเลยหลายขนาดมีทุกอย่างเลยเบี้ยไม้นี่ก็ดีอันนี้ก็มีเนาะ <laughs> จักอิหยังบ่รู้ฮะ
80,000
80
80คือกัน
อืมงามเนาะงามๆ
ถ้าบ่ถ้านั้นเราจะเอาเจ้า
ต้นมะเกียงน้อยน่ะน่ารักขนาดเลย <laughs> น้อยๆก็เป็นหมาก150,000
อืม
เนาะเบี้ยไม้หลายขนาดเลย
โตนี่คันเป็นคู่ตัวนี้มันบ่งามปานใดงามแต่
อันนี้ก็งาม
เออตัวนี้ก็ตัวนั้นตัวแม่เลือกกันนะมันเข้ากันแล้วว่าของคนละเจ้าเราว่าสิเราว่า
เด้ ต้นมะเกียงน้อยเป็นหมาก <laughs>
เขาเราลดให้เท่าใด เออมันคนละเออของคนละเจ้าอยากได้คู่
กล้วยไม้ก็มีเนาะ
นั่นแหละวันนี้เพิ่นว่าสิเอ้ยน้องเพิ่นติบ่
งามๆเนาะ
เรียนแล้ว
ดอกไม้เนาะเป็นดอกเรียบร้อยเลยเอองามบ่บี้
งาม
งามๆเนาะ
อีพอดอกไม้อันนี้งามนี่ดอกไม้อันนี้งาม
ผักหอมลาบเขาเจ้ากับปุ้งเฮ็ดอันนี้เลยพอ
อันนี้กุหลาบเอิ้นกุหลาบ
อันนี้งาม
ต้นกุหลาบดอกกุหลาบนี่เนาะ
อีว่าตัวนี้งาม
ซื้อไปปลูกนี่เนาะวันที่2เนี่ยบ่ได้วันที่14กุมภานี่บ่ได้อันนั้นเลย
อีพอลูกจะเอาตัวนี้อีพอลูกจะเอาตัวนี้เด้อ
บ่มาเอาดอก นี่แหละดอกค่อย
<laughs> เบี้ยบักเผ็ดก็มีเบี้ยสะระแหน่ก็มีเนาะหอมลาบผักกะแยงก็มีเฮียงดูหะผักกะแยงก็มีมาปลูก <laughs> ใส่แกงหน่อไม้นะ